ค่ะสำหรับใบงานนี้นะคะเราจะต้องไปดูคลิปวิดีโอการเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมาทำใบงานที่ 18 ได้นะคะ เรื่องแสงและการมองเห็นเนาะ ให้เรียนสำรวจแหล่งกำเนิดแสงในชีวิตประจำวันนะคะ บริเวณรอบๆโรงเรียนเนาะ ทีนี้เราไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ เปลี่ยนเป็น แหล่งกำเนิดแสงในชีวิตประจำวันบริเวณบ้านของนักเรียนเองนะคะมันเป็นรูปดอกไม้ใช่ไหม แบบนี้นะคะ รูปดอกไม้ นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ เป็นรูปของดอกนะคะ แล้วบอกว่าแหล่งกำเนิดแสง ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติ หรือว่าที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ให้เรียนเขียนมานะคะ ว่ามีแหล่งกำเนิดแสงที่ใดบ้างนะคะ ที่อยู่รอบๆบ้านนักเรียน แต่ถ้า บางทีคิดไม่ออกนักเรียนดูใน YouTube ก็ได้ หรือว่าเปิดใน Google ก็ได้นะคะ คุณยกตัวอย่างให้นะคะ สัก2อันเนาะ ใน แหล่งกำเนิดแสงที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราอย่างเช่นหิ่งห้อยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หิ่งห้อย หิ่งห้อยเนาะ หรืออาจจะเป็นโคมไฟ นะคะโคมไฟ เป็นต้นนะ อาจจะเป็นไฟหน้ารถยนต์นะไฟฉายนะคะ ฟ้าผ่าแบบนี้เป็นต้นนะ เขียนให้ครบนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้แล้วเอาไปใส่ในช่องว่างด้านล่างนะคะ ว่าอันไหนเป็นแหล่งกำเนิดทางธรรมชาติ อันไหนเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เรามาดูอันแรกค่ะ เทียนไขเทียนไขเป็นอะไร เทียนไขเป็น แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่ามนุษย์เป็นคนสร้างเทียนไข นักเรียนก็นำเทียนไขมาใส่ด้านฝั่งนี้ ใช่ไหมคะ ต่อไปอะไรอีก ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ใครคนสร้างดวงอาทิตย์ก็ต้องเป็นธรรมชาติ นักเรียนก็เอาดวงอาทิตย์มาใส่ฝั่งนี้นะคะ ดวงอาทิตย์เนาะ แบบนี้นะคะ เป็นต้น เรามาดูอีกแบบหนึ่งนะ กองไฟ อะไรใครคนสร้างคะ มนุษย์ใช่ไหมคะ หลอดไฟก็มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ดาวฤกษ์ใครสร้างเอ่ยนะ เป็นธรรมชาติ หิ่งห้อยธรรมชาติ ตะเกียงก็มนุษย์สร้างขึ้นนะ ไฟฉายมนุษย์เป็นคนสร้าง ฟ้าแลบก็ธรรมชาติ เห็ดเรืองแสงมาจากธรรมชาติ แมงกะพรุนนะคะ เรืองแสงก็ธรรมชาติ ปลาไหลไฟฟ้าก็มาจากธรรมชาติ โคมไฟมนุษย์สร้างขึ้น ดวงดาวนะคะ ธรรมชาติ จักจั่นงวงช้างที่มีแสงนะคะ ก็มาจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ นักเรียนใส่ลงไปในช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่า มีเวลาว่างก็ตกแต่งให้สวยงามเนาะ นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะ ใบงานที่ 30 นะคะ ให้เรียนสเก็ตภาพแล้ววาดลูกศรแสดงการเคลื่อนที่นะจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้จะมองเห็นวัตถุก็คือมองเห็นหมาได้อย่างไร โดยให้นักเรียนวาดรูปเส้นนะเป็นเส้นของเขาเรียกว่า เส้นตรงนะคะว่าแสงกำเนิดเป็นเส้นตรงให้เรียนใช้บรรทัดขีดนะคะขีดเส้นตรงแสงมาจากไหนแสงจากดวงอาทิตย์มาจากธรรมชาติมากระทบกับวัตถุคือสุนัขนะใช้บรรทัดขีดนะคะตรงนี้ทีนี้ใช้ลูกศรวาดรูปด้วยนะคะแล้วก็ จากนั้น วัตถุก็จะสะท้อนภาพไปยังดวงตาของเด็กผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ นี่คือเส้นทางของการเดินทางของแสงนะ และทำให้เด็กคนนี้เห็นวัตถุก็คือสุนัขนั่นเองนะคะ ด้านล่างเราจะอธิบายว่าอย่างไงนักเรียนก็บอกไปเลยนะคะว่าแสงนะคะก็คือดวงอาทิตย์นะมาจากธรรมชาตินะคะเดินทางเป็นเส้นตรงตรงนี้นะคะเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะมากระทบกับวัตถุ นะคะก็คือสุนัขใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ แสงจากวัตถุนะคะก็สะท้อนเข้าสู่ในตาของมนุษย์ทำให้เรามองเห็นวัตถุนั่นเองค่ะอันนี้คือคำอธิบายนะคะคุณครูให้เรียนเขียนในช่องว่างนี้เนาะถ้า ฟังแล้วเขียนไม่ทันนะให้ย้อนกลับไปที่วิดีโอด้านหน้านิดนึงนะนักเรียนก็ฟังคุณครูอีกรอบนึงแล้วก็เขียนตามนะคะ โอเคค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ